เปิดโลกวิศวกรรมยุคใหม่ International Engineering Expo สองพันยี่สิบห้า อัปเดตนวัตกรรมล้ำยุคจาก เอ ไอ วิเคราะห์โครงสร้างถึง Digital Twin ใช้ได้จริงในไซต์งาน โดยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย และบริษัท NCC ที่จะรวมเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่วิศวกรต้องรู้ เพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย รับมือภัยพิบัติ และขับเคลื่อนองค์กรสู่เป้าหมาย Net Zero พบกิจกรรม Business Matching นิทรรศการเทคโนโลยีกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัท งานสัมมนากว่า หกสิบ หัวข้อ พร้อม PDU และ e-Certificate สำหรับผู้ร่วมงานทุกคน ซึ่งงานนี้จะจัดกันเต็มถึง สาม วัน ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ครับ ก็วิศวกรรมสถานครับเราก็พยายามผลักดันครับเรื่องความปลอดภัยสาธารณะนะครับ เนื่องจากทุกครั้งที่เกิดเหตุเนี่ย เป็นหน้าที่โดยตรงเราเราต้องไปหานะครับว่าเหตุเกิดจากอะไรนะครับ เพื่อเอามาเป็นบทเรียนนะครับ แล้วก็แจ้งเหตุที่เกิดขึ้น เพื่อเตือนวิศวกรและผู้เกี่ยวข้องให้ทำการปรับปรุงนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหานะครับ ไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตครับ
งาน ไอ อี Expo ปีนี้มีอะไรที่แตกต่างจากปีที่แล้วบ้างคะ
ปีนี้ก็จริงๆในหลักการเนี่ยคล้ายกันนะครับ ก็คือเราคงเน้นย้ำกันเรื่อง Net Zero แต่ปีนี้ที่ต่างไปเนื่องจากเหตุการการเกิดภัยพิบัติค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะเรื่องประเด็นเรื่องแผ่นดินไหวนะครับ ปีนี้เราก็เลยจะมีการคุยกันถึงเรื่องประเด็นเรื่องแผ่นดินไหวมากขึ้นนะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าอาคารในกรุงเทพเนี่ยมีความมั่นคงปลอดภัยใน ในการใช้งานครับ
ผมผมผมเชื่อว่าในเรื่องนี้นะครับ ในเชิงวิศวกรรมครับนวัตกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ solution ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเราเราคิดว่าไอ้เรื่องราวแบบนี้เราคงจะเอามา
ครับ
แก้ปัญหาเอามาเป็นแนวทางในการที่จะ ตอบโจทย์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผมว่าเสวนาครั้งนี้เรามีหกสิบหัวข้อนะครับมีวิทยากรกว่าสองร้อยคนที่จะเข้ามาร่วมในงานนี้มากขึ้นนะครับผมว่างานนี้คงจะ
ครับ ใช่ครับ
มีข้อมูลข่าวสาร นวัตกรรมแล้วก็อะไรใหม่ๆที่ ในเชิงวิศวกรรมที่ทำให้ วงการนี้มันมันมันโตขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ
ครับผมแล้วแล้วงานนี้เท่าเท่าที่ผมทราบก็คือมีการนำนวัตกรรมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบนะฮะการตรวจสอบหรือการวัดเรื่องความมั่นคงแข็งแรงของอาคารรวมถึงการเตือนภัยเรื่องแผ่นดินไหวด้วยอันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับว่าคงเป็นครั้งแรกครับที่มีการนำเสนอนวัตกรรมแบบนี้ในประเทศไทยครับ
เทคโนโลยีที่จัดในปีนี้มีอะไรที่น่าสนใจและสะท้อนถึงอนาคตในวงการวิศวกรรมอย่างไรบ้างคะ
ครับเทคโนโลยีที่ที่เราเห็นเมื่อกี้ก็มันพูดถึงเรื่องนวัตกรรมเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง การเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหว นวัตกรรมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะครับเนื่องจากนี้การเข้าสู่ Net Zero สำหรับเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพิ่มเติมครับไม่งั้นประเด็นของเราคือเราก็จะพัฒนาเราก็ไม่สามารถลดการใช้หรือการปล่อยคาร์บอนลงได้ โดยเฉพาะเทคโนโลยีเรื่องเรื่องโซลาร์เซลล์เทคโนโลยีการประหยัดพลังงาน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องนะครับใช้เทคโนโลยีช่วยครับ
แล้วก็ตัว ครั้งนี้นะครับก็มี ผู้ร่วมมาออกงานเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ Exhibitor นะครับแล้วก็ solution ต่างๆที่มาจากทุกส่วนงานเนี่ยก็คงจะตอบโจทย์ปัญหาในหลายๆด้านที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็งานครั้งนี้เนื่องจากเราขยายตัวเนื้องานที่มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้มาจัดงานมากขึ้นแล้วเราคิดว่าจะมีคนร่วมงานมากขึ้นเรามี
ครับ
business matching มีเสวนามีอะไรต่างๆเราคิดว่าในงานครั้งนี้ก็คงสร้างเม็ดเงินที่หมุนเวียนในภาควิศวกรรมเนี่ยมากกว่าพันล้านบาทนะครับก็คงเป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่
ครับ
รวบรวมนะครับนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่สามารถทำให้งานวิศวกรรมเนี่ยเร็วขึ้นนะครับแล้วก็สะดวกมากขึ้นแล้วผมเชื่อว่ามันก็อาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นงานนี้สำคัญมากๆก็ต้องมาร่วมงานกันนะ
ครับผม
ยี่สิบสามถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ หห้า หหกครับ
ค่ะ
ถ้าจะขอผู้การจะขอให้ฝากเชิญชวนคนเข้าชมงานนิดนึงอะค่ะฝากท้ายนิดนึงทั้งสองท่านค่ะ
ครับผม ก็ฝากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ทั้งท่านวิศวกรผู้ที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีครับ เทคโนโลยีทั้งทุกด้านเลยนะครับ เกี่ยวกับทางเรื่องเรื่องการประหยัดพลังงาน การปล่อยคาร์บอน รวมถึงเทคโนโลยีอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติ โดยเฉพาะเรื่องแผ่นดินไหวนะครับ อันนี้เชิญชวนเลยนะครับว่านวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ก็จะมีงานแสดงอยู่ในงานนี้ทั้งงานแสดงทั้งนิทรรศการรวมถึงการเสวนานะครับ ฝากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ในหัวข้อเสวนาหลายหัวข้อนี้เต็มแล้วนะครับนะครับ ก็ฝากเชิญชวนนะครับ รีบเข้ามาสมัครนะครับ
ก็ลงทะเบียนกันได้แล้วครับ ไอ อี เอ็น Expo นะครับก็สามารถลงทะเบียนมาร่วมงานกันได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ